ไม้คิวหลุดจองนะครับด้ามนี้จะเป็นไม้ปลายคัด นะครับเนื้อมันปู เสฉวน ด้ามนี้มีชื่อว่า สามใบเถาเรากันเอง นะครับหนึ่งเถาสองเถาสามเถา เรากันเอง นะครับเป็นสี่จำปาดำด่าง ตั้งชื่อให้มันเก๋ไก๋ นะครับสี่สอนครับ1 2 3 4อันนี้ขาวหน่อย นะครับหลังจะเป็นสะพานมือโล่ง โล่งมาครึ่งเมือง นี่ นะครับครึ่งเมืองพอดี นะครับไม้ปลายไม้คัดนะครับ แกร่งครับ ตึงมือเป๊ะๆเนื้อมันปู นะครับ ปูเสฉวน นะครับด้ามนี้ 4,500 นะครับท่านใดหาอยู่ ค่ายนาโนคิวตึงเสมอ ไม้นะครับไม่ใช่หู นะครับ 4,500 ครับ ขอบคุณครับ